สวัสดีครับนาย สวัสดีสมศักดิ์วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังล่ะ นายรู้อีกแล้วรู้ใจจริงๆทำไมผมจะไม่รู้ล่ะก็สมศักดิ์เข้ามาหาผมทีไรเนี่ยก็มีคำถามทุกที นายครับแต่เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับนาย เรื่องอะไรสมศักดิ์ใหญ่มากเลยเหรอ ใหญ่จริงครับนายใหญ่จนผมไม่กล้าเข้าบ้านเลยครับนาย สมศักดิ์ไม่เข้าบ้านตัวเองแล้วจะไปนอนที่ไหน นายครับผมขอนอนออฟฟิศได้ไหมครับ จะบ้าเหรอสมศักดิ์ออฟฟิศมันไม่มีที่นอนกลับไปนอนบ้านนู่นแล้วมีเรื่องอะไรฮะ ทำไมไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่อง โหนายครับผมโดนเมียจับได้ครับนาย จับได้เรื่องอะไร ก็เรื่องโบนัสที่นายให้ผมไงครับนายและทีเนี้ยผมให้เมียไม่หมดครับผมแบ่งไว้และผมเอาไปแอบไว้ในตู้เสื้อผ้าครับนาย แล้วสมศักดิ์แอบไว้เยอะไหมล่ะ ก็ไม่เยอะครับนาย 3-4 ใบครับ สมศักดิ์เอ้ย แล้วใครพาเอาตังค์ไปแอบในตู้เสื้อผ้า เมียเราเขาก็เปิดเอาเสื้อผ้าทุกวันเปิดเข้าเปิดออกเช้าเย็นทุกวัน ใครคิดยังไงเอาไปไว้ตู้เสื้อผ้าเขาก็รู้หมดนะสิไม่เป็นงานเลย เสียชื่อหมด ผมก็เอาแอบไว้ดีนะครับนาย แล้วสมศักดิ์แอบไว้แบบไหน ผมก็เอาไว้ในกระเป๋ากางเกงในตู้ครับนายแต่กางเกงตัวนั้นผมไม่ค่อยใส่ครับเพราะว่าเมียผมรู้ว่าผมไม่ค่อยใส่กางเกงตัวนี้ผมก็เอาใส่ไว้ครับในตู้นะครับ ตอนที่เอาเงินใส่สมศักดิ์แหวกผ้าออกใช่ไหมแหวกผ้าออกใช่ไหมแล้วทีนี้เอาเงินใส่ตอนออกมา ได้เอาปิดไว้เหมือนเดิมไหมทำปกติไหม ไม่ครับนายผมเอาใส่เสร็จผมก็ปิดตู้เลยแล้วผมก็รีบออกไปเลยครับผมกลัวเมียเห็นครับนาย สมศักดิ์ไม่เนียนเลยอะ ทำอะไรไม่เรียบร้อยเลยพอเราแหวกผ้าออกใช่ไหมเราเอาตังใส่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ทำให้มันปกติเลยให้มันเนียนเหมือนเราไม่ได้เคยไปยุ่งตรงนั้น ทีเนี้ยพอสมศักดิ์ไม่ทำเหมือนเดิมเมียเราไปเปิดแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีช่องโหว่ใช่ไหมทีเนี้ยมันผิดปกติเขาต้องคิดว่าต้องมีอะไรแน่นอนเพราะว่าเมียเราเขามีเซนส์เข้าใจไหมผมพลาดจริงๆครับนายพอผมโดนจับได้นะครับนายรู้ไหมเลยครับมรสุมพายุครับเหมือนมรสุมสิ่งของครับลอยมาเต็มผมเลยครับผมวิ่งออกมาแทบไม่ทันครับนายผมไม่อยากนึกสภาพเลยครับนายถ้าผมกลับไปตอนเย็นผมจะโดนอะไรบ้างครับนาย ไม่หรอกคิดมากอะสมศักดิ์อะ เมียผมเอาจริงครับนาย โอ้ผมมาปวดหัว นายครับ ตอนเย็นนายว่างไหมครับไปกับผมไหมครับที่บ้านครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับวันนี้ครับ จะเอาผมเนี่ยนะไปกันตัวเองว่างั้น ช่วยผมหน่อยนะครับนายงั้นผมไม่รอดแน่เลยครับ โอเคได้ ทีหลังนะสมศักดิ์จะทำเรื่องแบบนี้ต้องปรึกษาผมก่อน ผมนี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องซ่อนตังเมียเข้าใจไหม ได้ครับนายขอบคุณครับ ห่าวดงดง